My damn face.
เรียบร้อยเฮียตายหาทั้งคู่เลยเพราะนิ้วมือกูเองแหละ
ตายนี่ก็ตายนี่ก็ตายตายหมด
ตายเพราะนิ้วมือ กิจกรรมแม่งของโคตรเยอะมีกิจกรรมแบบว่าฆ่าเพื่อนแล้วได้ของด้วย
หรือว่าอาจจะได้2 EP เลยนะเว้ยไป ระเบิด ระเบิดผู้คุมกฎแห่งกลาเซีย สุ่มตู้นี้2 ครั้งแม่งไม่เกลือเลย
มา
ไปเลยไปเลย
Let's go ไปไปไป
ภาพสุดกาว
เอออย่าตกแมป ตกแมป โอ้
ว้าวตกแมปเอาตกแมป
มึงลงที เอามาแล้วมาแล้ว เบอร์สี่ไม่งตายของเพื่อนแน่
กูไอ้เบอร์สี่อาจารย์มึงจะฆ่ากูไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์กูลืมไอ้เหี้ยเอา ไอ้เหี้ยกูดูผิดไอ้สัตว์เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปนั่นเบอร์สองเบอร์สองเนี่ย
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองไอ้เหี้ย
เบอร์สองมันอยู่ใกล้กูอะ
มึงกำลังจะฆ่าเพื่อน
มันแจ้งว่าไปบอกเบอร์สามเอากูนี่หว่าเนาะ ฆ่าตัวตายเลยไอ้สัตว์ไอ้กี้มันโดนหลายรอบโคตรไอ้เหี้ยแม่ง อ๋อกำลังอยู่ในระหว่าง cooldown อยู่อะ เบอร์สองเบอร์เบอร์แคมป์ป้า
<laughs> ควางไปเลยจู่โจมจู่โจม
เฮ้ยมันยืนนิ่งไอ้สัตว์ ช็อตดีช็อตดีสัตว์ไอ้เหี้ยมึงก็ cooldown นานจังวะไอ้สัตว์ cooldown 1 นาทีอะ ไม่ได้ซื้อแล้วป่ะเฮ้ย เออซื้อได้ละไอ้เหี้ยเดี๋ยววางไปนึง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไม่
ตายไปกับกูนี่แหละไอ้เหี้ยมึงล้มกับกูเลย
เดี๋ยวกู
ชีพแม่งไอ้สัตว์มึงตายไปกับกูเลย
อันนี้มึงใช่ไหม
เออ เฮ้ยไอ้นี้ไอ้สายยิงปล่อยฮาเล่สัตว์
กูชื่อในบ้านเนี่ยเดี๋ยวมันเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ระเบิดกู
เดี๋ยวระเบิดไฟไปคอกแม่งเลย
ปาระเบิดโดนตัวมันน่ะไอ้เหี้ยกูอยู่กับมันชิดๆกันเลยแบบกอดกันได้เลยมันแก่ไอ้สัตว์แม่ง ไอ้
ช่วยช่วยช่วย
ชีพยกคู่มาดิไอ้สัตว์ในเมื่อแม่งระยะไกลไม่ได้กูก็ระยะไกลก็ล้มไปพร้อมกันเลยไอ้เหี้ยนั่นแหละ
โคตรเกรียนเลยอ่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่งชุบไอ้สัตว์ ชุบเหรอไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เอ้าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโดนกูไอ้เหี้ยกูอะไรมาเหมือนกันเลยเนี่ย เดี๋ยวชุบกูก่อน
อาช่วยไม่ติดอ่ะ
ไอ้เบอร์หนึ่งจะมานี่มึงไปอุ้มมาก่อนก็ได้มั้ง
เดี๋ยว
Hello.
<laughs> แล้วมัน
แล้วมัน
เฮ้ย ชุบก่อนเลยสัตว์ แล้วมันเลย เห็นไหมแต่ระเบิดที่ของจริงไอ้สัตว์ทีนี้ไปชุบกันไม่ได้ละ เห็นไหม
ได้เวลาแล้วแบงค์ถึงเวลาสังเวยตูด
ได้ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงพันยาก่อนไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อน นึกเพื่อนเสียชีวิต ไอ้เจ้าเพื่อนอะโดนไปดิ
โอ้ มึงตายตรงเดซโซนนี่แหละปะเดี๋ยวกระถางต้นไม้นี่ ไปเอ้ยเดี๋ยวเขาว่าศพมันสามารถทำเป็นปุ๋ยเออศพมันสามารถทำเป็นปุ๋ยได้สัตว์ ไปมันเป็นปุ๋ยต้นไม้ซะไอ้เหี้ย เฮ้ยโดนเดซโซนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโดนเดซโซนไอ้สัตว์ เนตข้างมึงอ่ะเนต
เอาเป็นปะเอาเป็นปะ
เนต ไอ้สัตว์
เอาเป็นปะ
เดี๋ยวล็อกกูไอ้สัตว์นะเดี๋ยวล็อกไอ้เหี้ยตายเลยสัตว์
โดนระเบิดกูคว้าไป
ชุดกูก่อน ขนาดไหนดูเป็นทำเฮ้ยชุดเป็นคนเท่เลยสัตว์ เจ็ด นี่ก็เลดไลท์ไอ้สัตว์แม่งอันนี้เลดไลท์มือสองไอ้เหี้ยซื้อจากตลาดนัดคลองถมไอ้เหี้ย
เล่นไรเถื่อน
เอ้ยบอกจีบอก17ด้วยกูไม่โดนแบนด้วยไอ้สัตว์ GM ซันนี่กูไม่เห็น
เจมินี่ดิสัตว์มาซันนี่จากไหน
อย่าซันนี่เดี๋ยวซันนี่ มึงดูเมื่อก่อนที่ไปเข้าค่ายดอยสุเทพเฮียพวกกูอาบน้ำกับพี่บีมเขาเฮียน้ำตก
น้ำตกไหลสุดแซ่
หิว บอกว่าอะไรนะเฮ้ยใครมีสบู่
ใครมีสบู่
ที่จริงกลัวมานะแต่กลัวซ่องเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้สัตว์วันแรกไอ้อ้วนอ่ะไอ้อ้วนมันเอาสบู่ให้พี่เขาอ่ะแล้วแม่งสบู่แม่งหายเลยสัตว์แม่งถ้ากูให้มันจะขนาดไหนอะไรสัตว์
สบู่หายอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่บีแม่งละเอาไปตกมันพี่เขาใช้แล้วมันตกในพี่เขาขว้างในน้ำตกไง หาย
สบู่กูซื้อมาหายว่ะ
อยู่ดีแม่งให้กูตื่นมาเลยถอดเสื้อถอดเสื้อทุกคนถอดเสื้อ
ไอ้ดอดเสื้อโดนถุยน้ำลายถุยใส่แม่งโดน
มึงคิดว่าตอนนี้กูจะฆ่าหาเพื่อน
ฆ่าเพื่อนทุก EP
คิดว่าตอนนี้จะฆ่าเพื่อนได้ไหมเนี่ย
กูฆ่าหมด ไม่ต้องคิดหรอกฆ่าเลยสัส
เอาแม่งไอสัตว์แม่งไอ้เหี้ยคะแนนลด
เด็กเด็กเด็กเกรียนแบบเราเราต้องฆ่ามัน
ไอสัตว์เดี๋ยวคะแนนลดกูอดเล่นอีกไอ้เหี้ย
คะแนนคะแนนจะไม่จะได้เป็นโซโล่แล้ว
เออกูจะเล่นโซโล่เนี่ย
เพื่อคอนเทนต์เรายอมเสียเท่าไหร่ก็ได้ เออแม่ง อยู่หลังนี้อยู่หลังนี้อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านบ้านซ้าย
เบจิต้า ใครเบจิต้า ใครเบจิต้า
ไอ้สัส
ใครเบจิต้า
ได้เวลา พามันไปที่มุมอับ เดี๋ยวนี้เลย
ไอ้มึงยกไอ้สัตว์กูฉีดยาอยู่เหี้ยตอนเลยเลือดมึงเต็มไม่เต็มเลย
พาไปที่มุมอับ แบงค์แบงค์แบงค์กูเจอระเบิด
เรียบร้อย เอ๊ะมันเปิดไหมเปิดไหม
เป็นโรคอะไรวะเมื่อวานนี้โร
อะไรนะ
คใจแหละ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับมีอะไรครับมีอะไรครับพูดว่าเจแรก่อนพูด ไม่พูดเจแรก่อนเดี๋ยว
ใจแหละใจแหละ
ไม่พูดว่าเจแรก่อนเจแรก่อนเดี๋ยวชุบ พูดก่อนเจแรเจแรอย่างเงี้ย เออพูดก่อนเดี๋ยวชุบพูดก่อนเจแรเจแร
อย่าชุบแบงค์อย่าชุบเดี๋ยว
เอาผมมาทำคลิปมาทำคลิปครับ โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ สัตว์แกล้งกูไอ้เหี้ย
นั่งแล้วหน้าเหมือนชุบอ่ะ ตาย
เจแรเจแร เจแรเจแร
โอ้อันนี้ของเยอะนี่มาโอ้โห
ได้อ่ะ เออเปิดไหมอ่ะ
เมื่อกี้มาเลยบอกเมื่อกี้ค้าง
ฮัลโหล เมื่อกี้ชุบไม่ได้
ค้าง
เมื่อกี้มีคนโทรมาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโอ้เหี้ยค้างไอ้สัตว์แม่ง ชุบไม่ได้เหี้ยโทร แม่งเมื่อกี้มีคนโทรมาไอ้สัตว์แม่งมันกูสั่งของเนี่ยเออเหี้ยโทษ
มาโทรมา ค้าง มึงค้างเลยมึงไม่เต็มใจไว้
จริงๆไม่ได้ค้างหรอกไอ้สัตว์แม่งกูแค่แกล้งอะ
กูชุบไม่ทัน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันพูดนะเน็ตเมื่อกี้พูดนะเจ๊แหละเจ๊แหละ ตอนนี้กูขอเก็บงานนะเน็ต
มาเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยปาไม่โดนไอ้สัตว์ คุยไอ้เหี้ยแม่งมันหนีอ่ะไอ้เหี้ย
มันก็ต้องหนีดิว่าแต่ใครจะมายืนให้มึงขว้างไอ้เหี้ย
เอ็นมีระเบิดลูกแม่ใส่กูซื้อไม่ได้แล้วเหี้ยเอ้ยกูซื้อได้เพราะเมื่อกี้มาคูดาวไอ้สัตว์
เลย ของกูเต็มละ
มันนิ่งเลยเฮ้ย
สวย
เออตายเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งฮะยิงมาโดนเลยแม่งเป้ามันเหมือนลอกไอ้เหี้ยมันสั่นเลยไอ้เหี้ย แต่ปืนมันมาดีนะว่าปืน
มันก็ต้องดีๆไอ้เหี้ย
ตาย ไอ้ปืนห้ามันมาดีดปืนห้ามันมาดีดเนี่ย
สกานี่แม่งยิงไม่โดนเลยวะ
เย็ด เบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์หนึ่งอ่ะเจ๊แหละเจ๊แหละเจ๊แหละ
ขอชีวิตที่หมายเนี่ย
ต้องขอชีวิตจัดอ่ะ เรียบร้อยและเจ๊แหละเงี้ย เออพูดก่อนเดี๋ยวชุบพูดก่อนเจ๊แหละเจ๊แหละ
เอาไป ก็มันมีให้ทำมันก็ต้องทำไงใช่ไหมล่ะไม่งั้นเขาไม่เอาระเบิดเข้ามาในเกมหรอก ไม่มีใครเขาเอาระเบิดเข้ามาในเกมหรอกไอ้เหี้ยถ้ามันไม่มีอะไรให้ทำอะ เอาเข้ามาเขาเอาไว้ฆ่าเพื่อนไงมึงบ้าเปล่า
เออเฮีย เออต้องฆ่าเพื่อนนะจุดเราต้องฆ่าเพื่อนเจ๊แหละเจ๊แหละ ไอ้ยาไม่กล้าพูดด้วยยิงรถมันทิ้งเลยสัตว์มันอยู่ใกล้มาตอนน่ะ
เอาเหี้ยมาขว้างใส่กู เอาไอ้สัตว์ใครไป
อยู่ไหนสัตว์
มาทิ้งกูมาทิ้งกูมันจะซ้ำกู มาขว้างระเบิดไฟใส่กู ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยระเบิดไฟแรงเกินไอ้สัตว์ โอ้โหระเบิดไฟแรงเกินไอ้เหี้ย
นี่ไงไอ้สัตว์ ไปดิ เฮ้ยลงไปดิไอ้สัตว์ระเบิดกูโคตรเซียนกูกระโดด แล้วกูก็ปาไอ้นี่ใช้สูตรกูไอ้สัตว์
กูตายแล้ว มันซ้ำกูไอ้เหี้ย
กดไลค์กดไลค์เฮียกูไม่รู้มันกดตรงไหนนะเฮีย
มันจะกดตรงไหน
มาทิ้งอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์เอาอะไรเพื่อนกูเฮีย
เปิดไมค์เลยเปิดไมค์เลย
มากินทำอะไรเพื่อนกูอ่ะไม่เชื่อ มันออกมันออกมันออก เจ๊แหละเจ๊แหละเจ๊แหละพูดก่อนพูดก่อนไม่พูดไม่ชุบไอ้สัตว์ พูดก่อนพูดก่อนไม่พูดไม่ชุบนะไม่ชุบนะ
อืม
เออไม่พูดกูไม่ชุบมึงนะไอ้เหี้ย พูดก่อนดีพูดก่อนดีเจ๊แหละเจ๊แหละเออพูดก่อนไม่พูดแล้วกูเปิดไป แบกไปทิ้งถังขยะแม่งเลยสัตว์คน
เออแบงค์ศพกูมีระเบิดลูกนึงอ่ะ